สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่แพทนะคะมีกิจกรรม Brain Gym สนุกสนุกมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ กิจกรรมนี้นะคะมีชื่อว่าตบมือตบตักและก็ตบไหล่ค่ะ เด็กๆพูดตามพี่แพทนะคะ ตบมือตบมือตบมือ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับและสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เด็กๆพูดตามพี่แพทอีกครั้งนะคะ ตบมือตบมือตบมือ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ พอจะได้กันหรือยังคะ ถ้าพอจะได้แล้วทีนี้เรามาใส่ทำนองกันค่ะ ตบมือตบมือตบมือ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เก่งมากๆค่ะ ทีนี้เรามาทำพร้อมกันช้าๆนะคะ สาม สี่ ตบมือตบมือตบมือ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ อีกครั้งนะคะ ตบมือตบมือตบมือ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ทีนี้พี่แพทจะทำแบบเร็วขึ้นแล้วนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว สาม สี่ ตบมือตบมือตบมือ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ตบมือตบมือตบมือ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไป ตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ อ่าตบมือให้ตัวเองค่ะ สำหรับกิจกรรม Brain Gym ของเราวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไปพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย